I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับครูพี่จิงนะจ๊ะนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมานะครับขึ้นเรื่องการหารเศษส่วนกันนะครับ กล้องมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่า ถูกไฟตกใส่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้นะครับเรา ก็เป็นเรื่องการคูณนะครับ การหารกับการคูณจะเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าเราทำเรื่องการคูณได้ การหารก็จะเป็นเรื่องสบายเลยนะครับ ยังไง ครูขอยกตัวอย่างการคูณก่อน เช่น 1 ส่วน 2 คูณ 3 ส่วน 4เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีตัวไหนตัดทอนได้แล้ว เราก็จับคูณกันเลย เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนก็จะเป็น3ส่วน8นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ลองกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้ดู แต่ว่าถ้าใครยังงงอยู่ไปดูแล้วงงก็บอกครูได้นะครูจะอัดคลิปให้ใหม่ เอาให้นานกว่าเดิมนะครับ นี่คือการคูณเศษส่วน แล้วการหารเศษส่วนก็จะเป็นเหมือนการคูณนะครับ เป็นยังไง ข้อที่1เลยแล้วกันนะครับ เอาตัวอย่างก่อนตามเอาเหมือนตัวอย่างเป๊ะเลย ข้อที่1 1ส่วน2หารนะเมื่อกี้เกือบพูดคูณ3ส่วน4นะครับ1ส่วน2หาร3ส่วน4ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเท่ากับ1ส่วน2นะครับ เมื่อไหร่ถ้าเราเจอหาร ให้เปลี่ยนเป็นคูณก่อนนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนี่ทำแบบนี้ นะครับนี่ไงแตกต่างกันนะครับนี่ กับการคูณ แต่ก็มีความส่วนคล้ายกันอยู่ นะมีอะไรตัดทอนกันได้ไหมนี่2กับ4สามารถตัดทอนกันได้ก็ตัด แต่ถ้าถามว่าเราไม่ตัดได้ไหมก็จับคูณกันเลยก็ได้ นะครับ ถ้าเราไม่ตัดสมมุตินะสมมุติอันนี้กรณีที่ไม่ตัดนะ มันก็จะได้เป็น4ส่วน6ก็มาตัดทอนตอนสุดท้ายก็ได้นะครับ ได้เป็น แม่2 2 2เป็น4 2 3เป็น6ก็เลยได้2ส่วน3อันนี้ครูขอลบฝั่งนี้ออกก่อน 2 ส่วน 3 เสร็จเรียบร้อยนี่คือ อีกวิธีหนึ่งแต่ถามว่าเราตัดทอนก่อนได้ไหมมาดูวิธีสีชมพูด้านล่างต่อนะครับเท่ากับ เราตัดทอนก่อนก็ได้นะครับ2 1เป็น2 2 2เป็น4เราจะใช้ตัวเศษกับตัวส่วนตัดทอนกันนะครับ ถ้าตัดทอนกันเสร็จแล้วไม่มีตัวไหนตัดกันได้แล้วยกเว้นแม่1กับแม่1เราก็จะไม่เอามาตัดกัน เราก็จับคูณกันเลยนะครับก็จะได้เป็น1คูณ2ก็ได้2นะครับ2 1คูณ3ก็ได้3ก็เลยตอบ2ส่วน3เห็นไหมคำตอบเราก็จะเท่ากัน จะตัดตอน ไหนก็ได้นะครับการคูณแต่การ บวกกับการลบเราต้อง บวกกันเสร็จก่อนเราค่อยตัดทอนไม่ใช่ว่า1ส่วน2บวกกับ4ส่วน3นี่เห็น2กับ4ตัดได้ ตัดปั๊บปั๊บไม่ใช่นะครับ การบวกกับการลบต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วก็บวกกันให้เสร็จค่อยมาตัดตอนสุดท้าย ต้องใช้วิธีเหมือนอันนี้บวกกันให้คูณกันให้เสร็จก่อนค่อยมาตัดแต่ การคูณนะครับ ตัดก่อนก็ได้หรือ คูณกันเสร็จค่อยตัดก็ได้มีค่าเท่ากัน แต่การบวกกับการลบไม่ได้นะครับระวังดีๆอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็เราก็จะมา ดูนะครับว่าการแก้โจทย์แต่ละข้อเป็นยังไงนะครับมีความแตกต่างกันยังไงข้อที่2นะครับกล้องกระพริบไปกระพริบมานะครับ ข้อที่2นะครับ2หารนะครับ5ส่วน2นะครับเท่ากับ ถ้าไม่เขียนส่วน สิ่งที่ไม่เขียนไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็จะกลายเป็น2ส่วน1หรือว่า2เฉยๆก็ได้นะครับ คูณ เราจะเปลี่ยนแค่ตัวด้านหลังนะครับตัวด้านหน้าก็คงสภาพไว้อย่าไปเปลี่ยนนะครับ เจอ หารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็จะเป็น2ส่วน5แบบนี้ตัดทอนได้ไหมตัดไม่ได้ก็จับคูณกันเลย2 2เป็น4ส่วน5นี่คือการคูณมีแค่นี้ครับ แล้วถ้าตัวด้านหลังล่ะ ลองดูเอาตัวอย่างคล้ายๆกันเลยแล้วกัน ข้อที่3ข้อที่3ถ้าใครไม่ทันก็พอสไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองทำความเข้าใจไม่ต้องไปเร็วนะครับ ถ้าเป็น5ส่วน2หารด้วย2ถ้าเป็นแบบนี้จะทำยังไงนะครูก็จะพยายามให้เป็นในหลายข้อให้เห็นความแตกต่างของมัน นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไงนะก็เท่ากับ5ส่วน2นะครับ เจอหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ตัวนี้เศษสิ่งที่มันไม่เขียนไม่ใช่ว่าไม่มีเศษมันคือ1มันก็เลยเป็น1ส่วน2นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ5ส่วน4นี่คือวิธีการทำ นะก็อย่าลืมกลับนะครับ ต้องกลับทุกครั้งนะ ถ้าไม่กลับคือผิดเลย แล้วไม่ใช่กลับแล้วตรงนี้ได้เป็น0นะ ไม่ใช่นะ สิ่งที่มันไม่เขียนก็คือมี1อยู่ นะ ถ้าเจอโจทย์เป็นสไตล์แบบนี้ นะครับ อันอื่นก็ไม่น่ามีปัญหา จำนวนคละก็เหมือนกัน จำนวนคละอ่ะ มาดูข้อที่เป็นจำนวนคละบ้าง นะ ข้อที่เป็นจำนวนคละบ้าง เดี๋ยวครูหาให้จำนวนคละ โอเค 4นะครับ 4 ข้อที่4 3เศษ2ส่วน4ส่วน5ดีกว่า ครับ หาร4เศษ1ส่วน3การหาร นะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับทำให้เป็นเศษเกินก่อน ก็วิธีการทำจากจำนวนคละเป็นเศษเกินก็จับ3คูณ5บวกด้วย2 3 5 15บวก2เป็น17นะครับ นี่คือวิธีการมา17ส่วน5หาร นะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ12บวก1ก็เป็น13ส่วน3นี่คือวิธีการทำอย่าเพิ่งไปกลับนะครับอย่าเพิ่งไปกลับ มันจะสับสนนะครับให้ทำเป็นเศษเกินก่อนถ้าเจอจำนวนคละทำเป็นเศษเกินเลย นะครับเมื่อไหร่ถ้าเจอจำนวนคละทำเป็นเศษเกินเลย แล้วถ้าเป็นเศษการบวกล่ะการบวกกับการลบล่ะ ถ้าถามครูนะถ้าถามครู ครูก็แนะนำว่าให้ทำเป็นเศษเกินก่อน ไม่ต้องไปจำเยอะว่า เอาตัวหน้ามาบวกกันตัวหลังมาลบกันอะไรอย่างนี้นะมันถามว่ามันมีวิธีง่ายไหมมันก็มีมันมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งมันก็มี แต่ครูอยากให้เราจำแค่วิธีเดียวไปเลยไม่ต้องไปหลายวิธีเข้าใจวิธีนี้และทำให้มันได้เร็ว มันก็เร็วเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเท่ากับ17ส่วน5คูณ3ส่วน13เสร็จแล้วนะครับเนี่ยตัดทอนก็ได้ไหมถ้าตัดทอนได้ก็ตัดถ้าตัดทอนไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดอย่าเอา3กับ3มาตัดกันนะครับไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับว้าว ก็จับคูณกัน 17 คูณ 3 นะครับ 17 คูณ 3 ก็จะเป็น 51 นะ 50 ส่วน 65 นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัดทอนไม่ได้ก็จับคูณกันเลย ดังนั้นนี่คือวิธีทางการทำนะครับ ก็จะมีเป็นประมาณนี้การหาร นอกนั้นก็เป็นการฝึกทำโจทย์นะครับ พวกเราก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเป็นในหนังสือก็จะอยู่หน้าประมาณสักหน้า 37 หน้า 38 นะครับ ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ ก็ คราวหน้านะครับ ครูก็จะเอาโจทย์ปัญหามาให้ทำนะครับ แล้วก็ จะพาไปเรื่องทศนิยมด้วยเลยนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ อย่าลืมนะครับ การเปรียบเทียบใช้วิธีคูณไขว้หรือหาคอรนอ ถ้าถามครู ครูก็แนะนำ2วิธีนะครับ ไม่แนะนำวิธีใดวิธีหนึ่ง นะครับ แต่สำหรับเราพวกเรา เราก็ทำวิธีที่พวกเราถนัดที่สุดนะครับ โอเคนะ ดังนั้นวันนี้ก็การหารก็มีแค่นี้ ถ้าเราเข้าใจการคูณการหารเป็นเรื่องที่ง่าย นะครับ เสร็จเรียบร้อยการหาร โอเคครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับ เป็นเรื่องเศษส่วน ทศนิยมนะครับ เรื่องทศนิยม เศษส่วนก็จะเป็น โจทย์ปัญหานะครับ โอเค see you นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณมากครับ